เนาะทำอะไรกินนอนี่นอ โอ้โหน้ำน้ำอะไรนะน้ำต้มอะไร
ปลาร้า
น้ำต้มปลาร้าฟ้าจะเดือดแล้วเนาะ ทำเมนูอะไร
ขนมจีนน้ำยา
ขนมจีนน้ำยาโหนี่ ผักอีตู ใบแมงลักมาแล้ว ต้นหอม กระชาย ขิง กระชายกระชาย มันมันมุยกันเนี่ย <laughs> นี่พริก พริกสด นี่ขนมจีน ก็ประมาณนี้แหละครับให้น้องก็ทำเนาะ ขนมจีนน้ำยาอะไรนะ ปลานิล
น้ำยาป่า อืม
ไปดูปลาก่อนเนาะ นี่ปลาของเรา ใส่ลูกชิ้นด้วยป่ะ ปลาลูกชิ้นแค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน ให้น้องเขาทำไป วัตถุดิบก็มีประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวให้น้องเขาทำ เราไปปลดตะข่ายก่อน ปลดตะข่ายเพื่อไว้จะดักอีก น้ำจะเดือดแล้ว ติดตามช่วง แซ่บๆเลยครับ ตอนกินเนาะ รายละเอียดเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่าเราไม่ได้โปรโมทการขาย เราทำกินเองแบบบ้านๆแซ่บๆส่วนเราก็มาปลดตะข่ายไว้เนาะ ปลดว่า ว่าจะไปดัก ดักข่ายปลานิลครับ เอฟ ซี ทุกคน ใส่มองดักตะข่ายใส่มองเนาะ นี่มันติดเศษ เศษหญ้าเศษหญ้าเศษใบไม้ก็มีเศษหญ้าแบบนี้มันติดรกรุงรังแบบนี้แหละ เราไม่ได้ปลดมาสองวันแล้วเนาะ ตั้งแต่เราดักมา ดักแล้วก็ มาผึ่งลมไว้ให้มันแห้งก่อนค่อยปลด ถ้าจะปลดเลยก็ได้ ให้น้องก็ทำกับข้าว อ๋อไม่ใช่กับข้าวขนมจีนน้ำยาเนาะ ว่าจะกินขนมจีนวันนี้ มีหอยมาด้วย เรียกว่าหอยหอยแครงน้ำจืดหอยตลับ เศษหอยอย่างนี้ ส่วนมาก นกมันกินหมด แบบนี้หอยแบบเนี้ย เดี๋ยว ขออนุญาตปลด เศษหญ้าตามตะข่ายครับเดี๋ยวขับไปกินข้าวครับกินกินขนมจีนเนาะ ให้น้องมาทำสวัสดีตอนเช้าๆลืมสวัสดี ดักทุกวันไม่ได้เนาะเพราะว่า ดักมากินไม่ทันเนาะ ดักมาแช่ไว้ ถ้าจะทำปลาแดดเดียวว่ามันแห้งเกินไปเนาะ ปลาแดดเดียวมันแห้งเกินไปนาน มันแห้งเพราะว่าปลาไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่หรอก ปลาธรรมชาติ ไม่ค่อยมีมัน เอาดักแค่พอกินเนาะ มันนี่ก็ ทำขนมจีนก็แค่สองตัวเนาะ ทำอันเนี้ยน้ำยา น้ำยาปลานิล ทำแค่สองตัว หมดแล้วเดี๋ยวจะไปดักอีกเนาะ ดักไว้ ในยามจำเป็น เอาออกมาทำกับข้าวกิน อันนี้นะครับขออนุญาตปลดตะข่ายก่อนเนาะติดอะไรมั้ง แซ่บๆ โอ้โหเข้มข้นแซ่บๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผักก็มีประมาณนี้แหละครับ มีเท่าที่กินกินเท่าที่มี นี่
หนึ่งสองสาม
น้ำยาปลานิล เมื่อกี้เราก็ไปปลด
สี่
เศษสวะออกจากตะข่ายเนาะนี่ก็ มาถ่ายช่วงนี้เลยช่วงกินเลย ถ่ายรายละเอียดไม่ได้ ไม่มีเวลา เราไม่ได้ขาย แซ่บๆแบบนี้ ทำกินเองแบบบ้านๆง่ายๆเนาะขนมจีนก็โอ้ โอ้เส้นดีเนาะ ร้านไหนก็ติดตามครับ นุ่มดีเนาะถ้าโดนความร้อนมันยังมีเส้นอยู่ มันไม่เปื่อยง่าย ลูกชิ้น นี่เด้อ <laughs> พรีเซนเตอร์ <laughs> ยายคนเก่านี่แหละเสื้อนี่แหละ <laughs> ปกติเสื้อเหลืองนะเวลากินข้าว <laughs>
อืมเสื้อ
กินให้หนำใจ เดี๋ยวจะตำซั่วเนาะ ยังเหลืออยู่บ่ขนมจีน ตำซั่ว อาจจะอร่อยนานๆกินทีก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้กับผักอีตู แต่เราเรียก ใบแมงลักวะใช่ไหมอ่าใบแมงลัก ใส่ได้เฉพาะ หมกหน่อไม้กับ เนี่ยนะครับเนี่ย ขนมเส้น หรือว่าอย่างอื่นแล้วแต่จะใส่ ถ้ากะเพราใส่ได้ทุกอย่างแต่ มัน ใส่กับขนมจีนไม่ได้เนาะ ใบกะเพรา ใช้ได้ก็ใบแมงลักอันนี้ขนมเส้น ขนมเส้นเด้อแซ่บๆด้วยกันครับ หลานวายุกินกับอะไร น้ำปลา ปาด ว่าจะสอนหลานกินกับ ขนมจีนน้ำยาแบบนี้ ไม่เผ็ดหรอกครับ นี่เผ็ดที่ไหน พริกป่นยังกิน <laughs> ปลา ปลาจิ้มพริกป่นยังกินได้เลย
อะไรลูกบอกว่า
โอ้ เดี๋ยวว่างๆจะจะพาหลานวายุไปกินข้าวป่าอีก
วันนี้นะ
คงจะอร่อย
ป้าไปทำงานก่อนแล้วก็
อืม
ไปเลย
ก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมผม เดี๋ยว ให้แม่กินก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็ แซ่บๆเดียวกันครับ เมื่อกี้แม่กินแล้วเนาะ แม่กับน้อง หลานก็กินแล้ว เราก็กินทีหลังเนาะ ใบแมงลัก ผักก็มีประมาณนี้แหละครับ ขนมจีนน้ำยาปลานิล แซ่บๆแบบบ้านๆเนาะ เดี๋ยวจะหาเวลาดีๆเนาะ ที่จะทำรายละเอียดให้ดูเนาะ
ไปลุงกินถ้วยชามใหญ่
เออใหญ่แล้ว หลานวายุก็กินแล้วเนาะ
หมดเลย
ยายก็กินแล้ว
กินหมดแล้ว
ป้าก็กินแล้วลุงกินที่หลัง
อ้วนเลย อ้วนเหมือนเด็กกำบู
อื ม
ใครอ้วน
อืม
ลุงเหรอ
ได้ด้วย
เออสองคนเลยนะ
อ้วนเหมือนสิบหกโล
อ้าว
อืม
อ้วนยังไงอ้วนสิบหกโล
อันนี้ก็สิบหก อันสิบหก
ลุงไม่มีพยาธิไง
แล้วทำไมถึงได้อ้วน
มันอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ไง ขยันหา ขยันทำ ขยันกิน ทำได้ทุกอย่างไง
นู่นยุ้ยเห็นลงอ้วนตอนเด็ก
เฮ้ยลุงอ้วนตอนเด็ก
ยุแหละเล็ก
โอ้หลานหลานเห็นลุงอ้วนตอนเด็ก <laughs> จิตสัมผัสหรือตาทิพย์หรืออะไร หมอดูหมอเดาบอก <laughs> อ่ะแซ่บๆด้วยกันครับไม่พูดเยอะเดี๋ยวดราม่าเอาเนาะ แซ่บๆด้วยกันครับ ขนมจีนน้ำยาปลานิล
ทำอะไรไม่กิน
รายละเอียดไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ สวัสดีครับแซ่บๆด้วยกันครับ เช้านี้ก็ไม่ได้กินข้าวหรอก กินขนมจีนน้ำยานี่แหละ
กินยังไงกินไหมเหรอ
สวัสดีครับแซ่บๆ